ครับพบกันดูนะครับกับช่อง KNOW Name ครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิก KNOW Name ทุกๆท่านเลย วันนี้มาเอาใจสาวก Lexus กันบ้าง ดุกมาพร้อมกับรถหายากอีกรุ่นหนึ่งนะครับ คือรถในท้องตลาดน้อยนั่นก็คือเจ้า RX 270 Minor Change คันนี้เป็นรถปี 2012 มือเดียวด้วยนะฮะเลขไมล์190,000 ราคาอยู่ที่ 999,000 บาทครับ สวยๆ อย่างนี้ไปชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ ใช้คำว่าเป็นรถที่หายากนิดนึงเนาะเพราะรถในท้องตลาดมันน้อยสำหรับมือหนึ่งนะครับ แล้วก็คันนี้ได้มาสภาพค่อนข้างสวยมากๆเลย ตามสไตล์ Lexus ครับ ปิดหมดไม่ค่อยให้เห็นอะไร เน้นความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ความสะอาดสะอ้านเนาะสภาพตัวถัง มันสวยอยู่แล้วแหละคันนี้นะครับ ไม่มีประวัติอุบัติเหตุหนักเลย ก็เป็นเครื่องเบนซิน 2,700 ซีซีนะ จับคู่กับเกียร์ CVT นะครับผมให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 188 ก็ด้วย body ที่ขนาดใหญ่แรงม้าขนาดนี้เขากินน้ำมันนิดนึงนะ 10 โลลิตร บวกลบ 89 ใช้ในกรุงเทพ เดี๋ยวไปดูสภาพรอบคันกันครับผม RX 270 คันนี้ด้วยความที่ว่ามันเป็น Minor Change แล้วเนาะ เราก็จะเห็นว่ามันมี Daytime Running Light นะครับผม ตรงนี้นะเพิ่มเข้ามา Auto Projector มีไฟตัดหมอกให้นะครับ กระจังหน้าจะเป็นทรงนาฬิกาทรายแบบใหม่ ตอนแรกเนี่ยเขาจะไม่ยาวลากลงมาถึงข้างล่างวันนี้เขาจะตัดแค่ครึ่งนี้เนาะ ยุคเริ่มต้นของกระจังหน้าแบบนาฬิกาทราย สภาพสีสวยๆนะครับผมมีร่องรอยตามการใช้งานบ้าง ล้อเป็นล้อเดิมโรงงานขอบ 18 ยางขนาด 235 60 เท่ากันทั้ง 4 ล้อ แต่ได้ยางปี 2021 นะครับ สวยๆเลยใช้งานได้อีกยาวๆ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกข้างเรียบร้อยคันนี้มีซันรูฟนะครับ เป็น smart key ด้วยนะครับ ก็พกกุญแจไว้กับตัวล็อกรถปลดล็อกได้เนาะเราใช้เป็นเบนซินแก๊สโซฮอล์95 นะครับ นิดนึงสำหรับสภาพ ยุคน้ำมันแพงแบบนี้นะครับ แต่แลกกับความนุ่มสบาย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Lexus ซ้ายล่างก็จะเป็นแบช Lexus ด้านขวาเป็น RX 270 นะครับ เซ็นเซอร์ก็รอบคันพร้อมกล้องมองหลังเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ตัว L สวยๆนะครับ มาดูห้องเก็บของท้ายรถดีกว่า ฝาท้ายเขาเป็นไฟฟ้านะ แต่เป็นไฟฟ้าตามสไตล์ Lexus ยุคนั้นคือถ้าสมมุติว่ามาเปิด มันต้องงัดขึ้นเอง นะครับ แต่เปิดผ่านรีโมทมันขึ้นให้ ดูก็งงเหมือนกันนะครับผมเอาผ่านเวลไฟก็ประมาณนี้นะครับ เบาะหลังพับได้3ตอนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีม่านปิดสัมภาระมาให้นะฮะ ช่องเก็บของสวยๆนะครับ เนี่ยเขาจะปิดหมดเลยเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผมในส่วนของช่องเก็บยางอะไหล่ด้วยโอ้โหทำห้องเครื่องก็ปิดยางอะไหล่ก็ปิดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันดีกว่าครับผม ล็อกรถนี่มันจะมีบุ๋มๆอยู่ตรงนี้นะฮะ กดลงไป นะครับนะก็ล็อกรถนะมีเสียงเตือนถ้าปลดล็อกก็ถอดมือนะครับผม เปิดมาจะเป็นการตกแต่งด้วยภายในสีเบจนะครับหรือสีครีมก็ได้ด้านข้างก็จะเป็นปุ่ม Memory Box นะครับพร้อมทั้งปรับกระจกข้างต่างๆช่องใส่ของ ที่ชอบมากๆก็ตรงช่องใส่ของนะครับมันดึงออกมาแบบนี้ได้ มันทำให้เก็บของเก็บอะไรได้ง่ายขึ้นเยอะมากเลยตรงสวิตช์ด้านข้างเนาะก็เป็นปุ่มเปิดฝาถังน้ำมันนะครับเปิดปิดฝาท้าย Parking Brake ใช้เท้าซ้ายเหยียบอยู่นะครับผมเบาะคู่หน้าก็ปรับไฟฟ้าเรียบร้อยกุญแจเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมทรงแบบนี้เนาะล็อกรถปลดล็อกเปิดปิดฝาท้ายขออนุญาตพกไว้ในกระเป๋าเสื้อแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทกัน นี่ เลขไมล์ก่อนเลยแล้วกัน 192,000เข้ามาก็จะเจอกับเจ้าพวงมาลัย multifunction ทรง3ก้านปรับไฟฟ้านะขึ้นลงเข้าออกนะฮะแล้วตรงนี้ก็เป็นปุ่มปรับเสียงหน้าเมนูแล้วก็โทรศัพท์ต่างๆเนาะไฟเลี้ยวไฟหน้าอยู่ที่ก้านด้านขวามือนะครับส่วนปัดน้ำฝนอยู่ทางซ้ายแล้วก็นี่เจ้าตัวเล็กๆอันนี้เนี่ยอันนี้นี่ คือปุ่มปรับพวงมาลัยแล้วก็มี Cruise Control เขายังใช้เป็นระบบก้านๆแบบนี้นะครับผมแล้วเราก็จะเห็นนี่มีปุ่มปรับตรงนี้เป็นความสว่างหน้าปัด Head Up Display มันก็จะเป็น แสดงตัวเลขเห็นไหมฮะ เลข0นะครับผมก็บ่งบอกในส่วนของสถานะต่างๆขึ้นที่หน้าจอเนาะเป็นภาพสะท้อนขึ้นมา กระจกมองหลังกระจกมองข้างตัดแสงอัตโนมัติสวิตช์ไฟต่างๆนะครับซันรูฟอยู่นี่นะครับผมในส่วนของปุ่มควบคุมซันรูฟก็จะเป็นซ้ายขวาตรงนี้เปิดให้ดูกันเลยดีกว่า นะครับ ใช้งานได้สมบูรณ์นะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่พอเราจะปิดตัวม่านก็เป็น manual กันนะครับ ปิดก่อนนะครับ ถัดมา front วิทยุนะครับของ Lexus เอง แล้วก็เป็น Air Digital 2 โซนแยกซ้ายขวา เกียร์ CVT นะครับ สามารถปรับเป็นสปอร์ตได้โดยที่ดันมาด้านขวา แล้วก็เป็น manual ก็ได้บวกลบตรงนี้ แต่ที่สำคัญข้อได้เปรียบสำหรับรถพรีเมียมยี่ห้อนี้ก็คือมันจอดเกียร์ว่างได้ มันมี shift lock นะครับ เหนือกว่า Benz เหนือกว่า BM และอื่นๆก็ตรงนี้แหละฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเมาส์ควบคุมหน้าจอ โดยที่ว่าเนี่ยเขาก็จะเลื่อนแบบเนี้ยนะฮะ ใช้งานแรกๆก็จะมือลื่นๆหน่อย แต่พอคล่องแล้วมันก็ถือว่าโอเค เหมือนเราเล่นคอมพิวเตอร์นะครับ ตรงนี้เป็นช่องเก็บของนะฮะใส่แก้วน้ำเป็นช่องวางปากกาตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่องเก็บของตรงพนักวางแขนนะครับ สภาพเบาะมีรอยยับเล็กน้อย แต่ไม่ฉีกขาดนะครับ สวยๆ โอเคครับเกะด้านหน้า Book Service ของเขายังอยู่เลยนะครับ คันนี้ซื้อที่ Royal Motor นี่มาคุยถึงเรื่อง feeling การขับขี่ดีกว่า ด้วยจุดเด่นของ Lexus ทุกรุ่นของ Lexus เป็นรถที่นุ่มเงียบผู้ใหญ่ชอบ คนนั่งข้างหลังเนี่ยสบายมากๆเลยอ่ะขับก็สบาย สภาพถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ย มันซับแรงกระแทกได้ดีมาก ไม่ค่อยสะเทือน อัตราเร่งคันนี้ก็เครื่อง 2007 เนาะ 180 แรงม้าก็ขับปูดปาดได้มีแรงในการเร่งแซงนะครับ แต่อาจจะกินน้ำมันนิดนึงเนาะ เพราะเป็นเบนซินล้วนๆเลย ไม่ได้มีเทอร์โบช่วยนะครับ แต่อย่างที่ลูกบอกไปเมื่อกี้ มันนุ่ม มันเงียบ นั่งสบาย ขับก็สบายมากๆนะครับ เดี๋ยวไปลองนั่งข้างหลังกันครับ พื้นที่วางเข่าขอโทษนะครับ คือแบบนิ้วโป้งนิ้วก้อยแบบนี้เลยนะ คือ 20 กว่าเซนอะเหลือเยอะๆเลยนั่งแบบโอ้โห headroom ก็เหลือนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ชายตัวใหญ่ 180 กว่านั่งได้สบายไม่เป็นปัญหานะครับ หรือว่าคนที่มีน้ำหนักเยอะๆ ก็ไม่อึดอัดช่องเก็บเอกสารนี่สภาพยังดีนะ มีช่องแอร์ด้านหลัง กระจายความเย็นไม่เป็นปัญหาอยู่แล้ว ยิ่งเป็นรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้ด้วยนะครับ ด้านข้างก็มีช่องใส่ของให้นะฮะ เบาะหลังมีจุดยึดเบาะเด็กนะครับ 2 จุดนะครับผม สภาพสวยๆ แล้วก็นี่พนักวางแขนสไตล์ Lexus นะครับคือมันจะไม่เป็นก้อนตรงมาแบบนี้ มันจะมีเว้าลงมานะครับ แยกเป็นช่องเก็บของนะครับ แล้วก็นี่ที่ใส่แก้วน้ำนะฮะสภาพโดยรวมสวยพร้อมใช้งาน ยางปี 21 แล้วโฉมนี้หามือ 2 ในท้องตลาดค่อนข้างยากมากๆ 999,000 รถมือเดียวได้สภาพแบบนี้รู้ว่าสมราคา เดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าครับว่าเจ้า RX 270 คันนี้เหมาะกับใครบ้างครับ
ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ
กับเจ้า RX 270 คันนี้นะครับ ก็ได้สภาพสวยๆ แบบนี้เลยนะรถปี 2012 มือเดียว เลขไมล์190,000ราคาอยู่ที่ 99,000 บาทนะครับผมเหมาะกับใครบ้าง ด้วยความที่ว่าเขาเป็น SUV ขนาดใหญ่เนาะ นั่งได้ 5 คนสบายๆ รุ่นนี้เนี่ย 5 คนไม่ค่อยเบียดละ แต่ถ้า 4 คนนี่คือหลวมมากๆเลย พร้อมใส่สัมภาระได้อีกเยอะแยะ คันนี้ก็ยังว่าเนาะได้ยางใหม่ปี 2021 นะครับ ซื้อไปพร้อมใช้ ในส่วนของเครื่องยนต์ก็ทนทานตามสไตล์ Lexus เพราะ Lexus ก็คือ Toyota ช่างข้างนอกก็เยอะ อะไหล่ก็เยอะหล่อหรู ดูดี ดูแลง่าย ครบเครื่องนะซื้อไปคันนี้ก็พร้อมใช้งานนะครับ สนใจยังไงติดต่อเข้ามาครับ ที่ลิงก์ไลน์ด้านล่าง QR code ที่เราได้ขึ้นไว้ หรือแน่นอนด่วนที่สุด โทรมาได้เลยน้องแจมรอรับสายอยู่ คันเดิมไม่ได้ใช้เอามา turn เราก็รับ หรือว่าถ้าใครอยากจะฝากขายก็ทำได้เรามีส่วนงานฝากขายเพิ่มเติมขึ้นมาอีกส่วนหนึ่ง คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกัน แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงาน KNOW Name ของพวกเราทะยานสู่ 80,000 sub วันนี้ยกขอตัวแล้วครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ